อีกทีเอาอีกทีเฮียเอาใหม่
นะ
ครับเมื่อกี้ผมผิดยังไง
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็ผ่อนอย่างเงี้ย ไม่ได้ เอาใหม่
ที่ถูกต้องต้องเป็น
ผ่อนข้อผ่อนข้อเพราะว่าเขา กระดึกไปกระดึกมาเดี๋ยวปวดเข่า
ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้
นะ ผ่อนข้อผ่อนข้อนี่คือเราล็อกเข่าล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วผ่อนสะโพกล็อกเข่าเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ผ่อนข้อพอผ่อนข้อแล้วก็หมุนข้อพอหมุนข้อปั๊บข้อจะพาเข่าแล้วก็ สังเกตผมจิตอยู่ที่ข้อ เห็นปะ มันไปพร้อมกัน
หน้าเรายังไม่หันนะ
ฮะหน้ายังไม่หันสิเห็นไหมเสร็จปั๊บมาอย่างเงี้ยก็ขึ้น
หน้า
แล้วก็เปิดข้อเราจะไม่หมุนเอวเราจะหมุนเปิดข้อละเปิดข้อก็คือหมุนเอวเปิดข้อนะพอเปิดข้อปั๊บเปิดข้อไว้ปั๊บถ้าแบบนี้ไม่ได้มันหุบมันก็ไปอย่างนี้เด็กใช่ไหมเราเปิดข้อไว้สังเกต เห็นไหม วางเท้า วางเท้าเรียบร้อยเรียบร้อยปั๊บผ่อนทุกอย่างผ่อนข้อผ่อนเลยเอาหมุนข้อจิตอยู่ที่ข้อหมุนข้อ เห็นปะ เข่ากับเท้า ไปด้วยกันแล้วก็เข่ากับเท้าตรงกันเห็นปะสังเกตเสร็จปั๊บเราก็อันนี้ ยังแค่ 70% ในการเต็ม80 90 100ขึ้น เห็นปะ นะปิดข้อเปิด70 80 90 100ขึ้นเห็นปะ นะ100ขึ้นแล้วก็ไป วางให้เรียบร้อยหมุนข้อ70 80 90แล้วรู้ได้ไงว่า7 90 100นิ้วเท้าเราเป็นตัวกด นะฝ่าเท้าเนี่ยแล้ววางนี้ครับ ถ้าวางนี้ได้20 30 40ที่วางนี้70ทีนี้เราก็ค่อยๆถ่ายน้ำหนักมาเนี่ยถ่ายน้ำหนักมา80 90ตอนนี้จะถึง100ปั๊บนะ100กับการเทคตัวนี่มันจะขึ้นพร้อมกัน ถ้าคุณเกิน100ไปนานๆจะไม่มีแรงแกนเทคตัวแล้วเพราะฉะนั้นก็70 80 90 100ขึ้น นะ ขึ้น นะไป นะ70 80 90 100ขึ้น แล้วก็ไป70 80 90 100ขึ้นใช่ป่ะ ทีนี้เราก็มาโจเซียปูใช่ไหม
เฮียไปพร้อมมือผมอยากรู้ว่ามือมันจะไปจังหวะไหน
ดูนะไปพร้อมมือนะ ใช่ป่ะวะ เห็นป่ะพอเปิดข้ออันนี้อย่างนี้ใช่ไหมก็เปิดข้อเหมือนกัน
ครับ
บนล่างประสานกัน เปิดข้อทีนี้70 80 90ขึ้นนะขึ้นอันนี้ขึ้นขาขึ้นมือขึ้น นะ แต่ปั๊บขาลงมือลง เหมือนบานพับหน้าต่าง นะขึ้น หมุนขวา หมุนขวา พองี้ล็อกเข่า หมุนขวา ถ้าเราไม่ล็อกเข่าเข่ามันจะเลยอย่างนี้ เจ็บปวดเข่าล็อก อย่างนี้ล็อกเข่าแล้วหมุนขวา ล็อกเข่าเรียบร้อยหมุนขวาเห็นปะเห็นผมหมุนเข่าหมุนขวาไหมเข่าอยู่นิ่งๆเลย หมุนขวาเห็นปะสังเกตผมหมุนขวาไหมหมุนขวาคือหมุนเอวแหละ แต่เราเรียกขวาเรียกขวาดีกว่าเพราะว่าถ้าหมุนเอวมันจะเลยเถิด หมุนขวาพอดีขวาสูงสุด จุดสิ้นสุดของขวาก็คือหยุดนิ่งแต่ถ้าเราหมุนเอว เห็นปะ หมุนขวาคือนี่คือสุดขวาของขวาแล้วเห็นปะ นะแต่ถ้าเราหมุนเอว นี่คือหมุนเอว เพราะฉะนั้นไทเก๊กก็บอกให้หมุนขวาไว้ มันจะสุดจุดสิ้นสุดของขวาก็คือ ความสมดุลของร่างกายมันพร้อมหมด เห็นไหม เห็นไหมถ้าเราหมุนเอว โอเค ที่ไม่เต็มร้อยดีนะให้เต็มร้อย เต็มร้อยขึ้น โอเคนะ
โอเค